หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
มันอยู่ตรงหน้ากระถางแน่เลย อุ้ย
ต้อง โอ้ย
กูตึ๊บเลยว่ะ
ตอนนี้หลายคนคงคิดว่าก็ยิงคมหรือเปล่าหันไปดูเบื้องหลังครับ ตรงนี้เสียงไมค์มันช็อตผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ
น่าเบื่อจัด
นี่ครับ pro player อันดับหนึ่งของเซิร์ฟครับผมอยากให้ทุกคนดูนะ
นี่ไงตัวผู้ชายที่น้องนี่ยิงเมื่อกี้
ดูให้จบนะครับ
เล่นปืนเดชซะด้วย
รายงานแม่งเลย
พร้อมรับชมกันหรือยังครับ งั้นรับชมเลยครับทุกคน
เออรายงานเลยพี่ได้ รายงานเลยรายงาน เออ คนดูดูนะครับว่าโปรไม่โปรอ่ะแบบเนี้ยโปรอ่ะคงไม่ใช่ว่าไม่ใช่โปรแน่ถ้าแบบเนี้ยผมบอกเลย ยิงทะลุ นี่คือขยะเกมนะครับ
นี่แหละครับ คือ pro player อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ หลังจากนั้นเขาก็โดนเกมตรวจสอบนะครับเขาก็
มันจะเรียนเหี้ยอะไรเรียนแบบรู้นี่
เออ
โดนแบนเป็นที่เรียบร้อยนะ ตามระบบกฎของเกมนะครับ ก็โอเคครับถ้าเกมแบนให้ก็
ดู